สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาทาน
เอาข้าวคลุกมันปู
MK ที่ราชบุรีนะคะ แต่ว่าจะไม่ได้ทานเป็นสุกี้นะคะ วันนี้จะทานเป็นแบบอาหารจานด่วนนะคะ เดี๋ยวขอเลือกก่อนพี่นัทเอาอะไรคะ
ข้าวมันปู
ไหนขอขอชมหน่อย ข้าวมันปูอันไหนคะพี่นัท
นะครับ
ข้าวมันปูเหรอ อ๋อพี่นัทสะดุดอันนั้นเลยใช่ไหม
นะลองดูแต่หมูกรอบให้น้องแหม่มนะพี่เคี้ยวไม่ได้
แบบนี้เหรออ๋อนี่เหรอคะ อ๋อ น่ากินเนาะ
แข็ง
ส่วนอันนี้อะไรอ่ะ อันนี้คือ
เป็นราเมง
เป็นราเมงราเมง
ใช่จ้ะ
โอ้อันนี้ก็น่ากินเนาะ แต่ว่าให้พี่นัทสั่งก่อนก็แล้วกัน อ่ะ อันนี้คืนก่อน
เขาก็มีแบบซุกี้นะถ้าอยากกิน
ขอบคุณค่ะ สุกี้ก็มี แต่ว่าเอ๊ะเดี๋ยวกินแบบอื่นบ้าง
ไอ้บัตรดำเราหายไปไหน
ไม่รู้หมดอายุยัง พี่นัทเอาปอเปี๊ยะไหม หรือว่าไม่เอา
ไม่เอา พี่ทานแค่นี้
เอาแค่นั้นเนาะ
เจ็บ เหงือกอยู่
เออเอา พี่นัทไม่เอาไอ้นั่นเหรอ บะหมี่หยกอะ
ไม่เอาน้องแหม่มเอา
เขามีเป็นแบบน้ำไหมคะ หรือไม่เป็นเป็นเป็นน้ำเป็นแบบไหน
มีค่ะ มีเป็นบะหมี่หยกเป็ดน้ำอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อยู่ตรงไหนจ๊ะ
นี่ค่ะสั่งตรงนี้ได้เลย
อ๋อ แต่เป็นน้ำใช่ไหม
ใช่ค่ะจะมีน้ำแต่แห้งค่ะ
อ๋อ มีน้ำกับแห้ง
ใช่จ้ะ
เอาบะหมี่ บะหมี่หยกเป็ดน้ำค่ะ
ได้ค่ะ
บะหมี่หยกเป็ดน้ำ โอเค ชื่อน่ารักนะเป็ดน้ำ <laughs> อ่าโอเคแค่นี้ก่อนนะ
น้องน้องเป็ดน้ำ
ได้ค่ะขอทวนนะคะจะมีข้าวคลุกมันปูหนึ่งค่ะแล้วก็บะหมี่หยกเป็ดย่างน้ำหนึ่งนะคะ
จ๊ะ
เดี๋ยวรอรายการอาหารสั่งสักครู่นะคะค่ะ
ได้ ขอบคุณค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะมีเมนูอื่นๆ เดี๋ยวขอดูก่อนนะคะ อันนี้คืนก่อนก็ได้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นข้าวนะคะคุณผู้ชม เป็นอาหารจานเดียว มีแบบว่าข้าวหน้าเป็ด ข้าวหน้าเป็ด แล้วก็จะมีข้าวอบจักรพรรดิ อันนี้คุณแม่แหม่มจะชอบมาก ข้าวอบจักรพรรดินะคะคุณผู้ชม แต่ว่าเมื่อสักครู่นี้แหม่มจะสั่งเป็นบะหมี่หยกเป็ดย่างน้ำนะคะ บะหมี่หยกเป็ดย่างน้ำ เรามาทานที่ MK ราชบุรีนะคะ สำหรับวันนี้ พี่นัทสั่งเมนูอะไรแหม่มจำไม่ได้เลยเมื่อกี้ อะไรมันปู
ข้าวมันปูแต่ว่าพี่ไม่ทานหมูกรอบให้หมูกรอบน้องแหม่ม้
ได แหม่มแหม่มทานเองแน่นอนค่ะพี่นัท อุ๊ยเขามีแบบว่าฮอกไกโดด้วยนะ ฮอกไกโด ฮอกไกโดบุกอะไรเนี่ย มีติ่มซำ
ฮอกไกโด
อืม แล้วก็กินชาไงเขาบริการชาฟรีอยู่แล้ว แล้วก็เดี๋ยวขอ ขออะไรนะ ขอหลอดเขาด้วย เดี๋ยวเรารออาหารก่อนนะคะคุณผู้ชมค่ะ อันนี้เราก็ได้น้ำจิ้มมาแล้วนะคะคุณผู้ชม ขอบคุณค่ะ ว้าว ของเราเป็นบะหมี่เป็ดย่างนะคะ น่าทานมากๆเลย อันนี้แบบต้อง อันนี้แบบกินยังไงอะพี่นัท อันนี้น้ำจิ้มกับอันนี้เหรอ?
<laughs> เราไม่เคยกินกันมาก่อนเลย
ฮะ
เราไม่เคยกินแบบนี้
เคย เราเคย แต่เราสั่งเมนูอื่น
เรา
ที่แหม่มเคยพามากินแล้วอะ ที่เป็นอาหารจานเดียวอะ
จำไม่ได้เลย
ที่บิ๊กซี บิ๊กซีรามอินทราไง ที่ซื้อ ที่นั่งกินในนั้น ขอบคุณค่ะ บิ๊กซีรามอินทรา นี่นะคะคุณผู้ชม แหม่มสั่งเป็นบะหมี่หยกเป็ดย่างนะคะ ก็ได้เยอะอยู่นะ ได้เป็ดตั้งหลายชิ้น สอง สาม สี่ ห้า ได้เป็ดห้าชิ้นนะคะคุณผู้ชม อ่า อันนี้น่าจะประมาณ หนึ่งร้อย เท่าไหร่เดี๋ยวแหม่ม คุณผู้ชมคะ บะหมี่หยกเป็ดย่างน้ำ หนึ่งร้อยสาม บาทนะคะ ชามนี้ก็คือ หนึ่งร้อยสาม บาท เรามาดูว่าได้เป็ดกี่ชิ้น จะอยู่ที่ สอง สี่ ห้า ห้า ชิ้นนะคะคุณผู้ชม เขาต้องปรุงเครื่องไหมพี่นัท หรือว่าเขาไม่ต้องปรุง
ไม่ต้องต้องไม่ต้องนะ
ไม่ต้องมีแค่นี้เหรอคะ
มาละของพี่
มาแล้วของพี่นัทก็จะเป็นข้าว อุ๊ย หมูกรอบเหมือนก็กิน กินแทนพี่นัท เพราะว่าพี่นัทปวดเหงือกนะคะ วันนี้จะทานหมูกรอบไม่ได้ ได้แล้วขอบคุณค่ะ มีน้ำซุปด้วยนะคะ ว้าว อันนั้นข้าว อุ๊ย พริกเน้นๆ <laughs> พริกเน้นๆเลย ขอบคุณค่ะ อันนี้ข้าวอะไรมัน
ข้าวยำมัน
มัน ข้าวอะไรนะจ๊ะ
ข้าวยำมันปูอ่ะ
เนาะ โอ้โฮ แล้วคุณพี่นัทก็กำลังปวดเหงือกอยู่ใช่ไหม แล้วคุณพี่นัทจัดเป็นของแบบแน่นเสียขนาดนี้เนี่ย
ใช่ค่ะนี่เอาพริกให้น้องแหม่มตรงนี้นะคะ
อาใส่เลยค่ะ ได้ค่ะ หมูกรอบของแหม่มมาเลยค่ะ เน้น ๆ เลยค่ะ
อันนี้เน้นหมูกรอบค่ะ
ใช่ พริกแน่นมาก เอาพี่นัทพริกใส่นี่เลยค่ะ เดี๋ยวแหม่มเผลอไปกินเยอะขนาดนั้น นี่นะคะคุณผู้ชม พี่นัทต้องคัดพริกออกนะ เพราะว่าพริกเยอะมากเลย แล้วเม็ดมันก็จะอยู่ในนี้ด้วย
เขา
พี่นัทดูดิเม็ดขาวๆอะระวัง
ใช่เอาเขาเรียกว่าข้าวยำ
ข้าวยำเหรอ?
ข้าวยำมันปู
ข้าวยำมันปู พี่นัทบอกว่าพี่นัทกินอันนี้จะง่ายกว่าไหม อันนั้นมันไม่เหมาะกับปวดเหงือกนะคะ มันคือเรื่องจริงค่ะ
ใช่
ตักข้าวออกมาเลยค่ะ ไม่ต้องเสียดายข้าวค่ะ เอามาให้แหม่มด้วยค่ะ โอ้โฮ พี่นัท <chuckles> แล้วคนกินเผ็ดไม่ได้นะคะคุณผู้ชม ไม่แนะนำให้สั่งเมนูนี้นะคะ เพราะว่าพริกแน่นมาก พริกแน่นมาก นั่นน่ะ แล้วเขาก็จะมีอันเล็ก ๆ อะ นั่นน่ะเผ็ดแน่นอน กินได้ใช่ไหม?
นี่ก็แตงกวาค่ะ
มาใส่นี้ค่ะ นี่หมูกรอบนะ ก็ได้หลายชิ้นอยู่เหมือนกันนะคะคุณผู้ชม
โล้นเลยค่ะ <laughs> อันนี้ค่ะ
ล้นเลยไม่มีอะไรกินแค่ปูอย่างเดียวอะ
เออ
บีบมะนาวเข้าไป อ๋อ
น่าจบ
โอเค อ่ะ ลองชิมดู แต่แบบว่าแบบอร่อยกว่า
ใช่เพราะมันต้องแบบได้เยอะเลยเนี่ย
ของแหม่มได้เยอะเออใช่ๆ
ได้นี่ได้นี่
ๆ วันนี้เรามาทานอาหารจานด่วนกันที่ MK ราชบุรีนะคะคุณผู้ชม <laughs> พี่นัทกินข้าวคลุกอะไรอะ คลุกหอมเหรอ
มันปูค่ะ
<chuckles> มันปู อ่ะลองชิมดูนะคะ เพราะว่าพี่นัทเอาหมูกรอบมาให้แหม่มแล้วนะคะคุณผู้ชม แล้วก็เหลือแค่มันปูเท่านั้น
ลองชิมก่อนนะ
ได้ แล้วเขาก็มีน้ำซุปมาให้ เป็นไงรสชาติ
โอเค
เค็มเหรอ
คุณแม่ลองดู
ไหนลองชิมชิมหน่อย
มันก็มันปูเลยฮะ
เค็มมันปูเหรอ ดูซิ ไหวปะเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวเราจะชิมนะคะคุณผู้ชม อืม มันก็เป็นแบบเค็มอ่ะ
อืมมันก็คืองานมันปูอะ
อืม เมนูนี้ ไม่ ไม่เหมาะกับ กับเรา
<chuckles>
มันก็คือปูมาเลยอะ ตัวปูตัวปูมาเลยเนาะ
ปูเลยอะปูอะ อืมปูจะๆเลยครับ
อืม อืม แล้วที่กินเนี่ย ขาวๆเนี่ย ไม่ใช่ปูนะจ๊ะ กระเทียม <chuckles> อย่าเข้าใจผิดว่าปูนะ
ปู
มีปูด้วยแต่แบบมากินเนี่ยมันคือกระเทียม
ถ้าถ้าเรานึกว่าปูมันก็จะเป็นปูค่ะ
จริงเหรอคะ
อืมค่ะ
อืม ได้ปูอยู่นิดนึงค่ะ อืม อันนี้ให้กินอันนี้ด้วยค่ะ
ค่ะแต่แต่ข้าวนิ่มไม่ไม่เจ็บเหงือก
ข้าวนิ่มใช่ไหมคะ ไม่เจ็บเหงือก
แต่อันนี้น่าจะเจ็บอะครับ
อืม
ลองดูชิ้นหนึ่งได้ไหมล่ะ
เอาไหนคะ
เนี่ย
ได้ กินได้ก็กินนะ
ไม่เอาอีกแล้วไม่เสี่ยงค่ะ
เนี่ยเป็ดน่ะนิ่มกว่า มีหยกอะกินได้ ชิมก่อน
ดูท่าจะน้ำใสนะคะเนี่ย
อืม อันนี้คืออะไร เขาให้เราจิ้มเป็ดเหรอ
น้ำจิ้มเป็ดค่ะ
เหรอ
อืมพี่เอานี้มาราดนี่ดีกว่า
อืม
เขาเรียกว่าดิฟดิฟค่ะ
เหรอคะ อันนี้ไม่มีปรุงเครื่องอะไรเลยนะคะ
อืมอืม
ไม่เหมือนเราไปกินร้านก๋วยเตี๋ยวทั่วไปนะหือ
มันครับ อร่อย
มันคืออะไรคะ
ที่มันที่มันนี่อร่อย
น้าบอกว่าอร่อยเลยอะ มันคือน้ำราดเป็ดใช่ไหม
อ่า
แล้วต้องกินแบบนี้ อืม เปื้อนเลย คุณผู้ชมค่ะ เป็ดร่วง <giggles> คุณผู้ชมค่ะ
เข้าตาพี่ด้วยค่ะ
แหม่มทำเป็ดร่วงกระเด็นใส่ตาพี่นัท ขอโทษค่ะ รู้สึกการกินวันนี้ทำไมมัน มันดูวุ่นวายจังเลยอะ <chuckles> เนี่ยค่ะเรา
น้ำเป็ด <laughs> น้ำเป็ดกระเด็นนะคะ
ฮะ น้ำเป็ดกระเด็นใส่
โหน้องแม่มจิ้มนี่ด้วยไงมันเลยก็เลยมาหาพี่ไง
เออ เอาใหม่ๆ
มันกระเด็นแสบเลยอะ
เนาะ ขอโทษค่ะ เดี๋ยวเอาจารย์มาใส่ดีกว่า อืม อะ จะไม่ได้กินแบบยากแล้ว จะได้ไม่กระเด็น
อืมปูจัดอะ
ปูจะๆเลย
สำหรับคนที่ชอบปูอะ
อืม ก็คือได้กลิ่นของปูเลยว่างั้นเถอะอืม
มันมาเลยอะ
พี่นัท เมนูเขาก็บอกอยู่ว่า มันปู เขาไม่ได้บอกว่าเนื้อปู ถูกไหม อืม มันคือมันปูอะ
มันก็เลย แต่คนอื่นเขาอาจจะยำไอ้นี้เข้าไปด้วยนะ
หือ
มันก็จะหอม
อืม ค่ะ
แต่พี่
แต่เป็ดอร่อยอะค่ะพี่นัท
ทานแบบ
เป็ดอร่อยเลยแหละ
เป็ดอร่อย
อืม กินเป็ดเหรอ
ขอ ขออีกชิ้นเนื้อค่ะ
ได้ค่ะ ให้ไปอีกสองเลยค่ะ แต่ไม่มีน้ำเป็ดแบบจิ้มมาให้ที่เป็นดำๆอะ ยังแสบอยู่เหรอ อื้อฮือ อร่อยค่ะ ก็คือเป็ด เป็ดย่าง MK ในตำนานนั่นเอง เดี๋ยวขอตัวทานต่อก่อนนะคะคุณผู้ชมค่ะ แล้วต้องรับผิดชอบหมูกรอบของพี่นัทด้วย ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ